โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกราพัวผมนิวส์คุงแบงกาโม คุณครูเกเกมเมอร์
เกมเนี่ย
ยาบีเอียแล้วโปเกมเก้า
เอียเอีย
เกม Tower Unite นะครับไอ Unite
Unite ครับผม
ตาม
Unit อะไรคุณนิวติดเชื่อผมเหรอ
ไป
Tower Unite Tower Unite กับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ค่ะแก๊งเดิม
แก๊งแปดสิบเก้าแก๊งแปด
ค่ะ
กับแมปอะไรนะแพน
สิบเก้า
เราหมดแมวหมาเหรอ
แมวหมานั่นแหละ
อันนี้ก็เป็น
อะไรสักอย่างนะคะในในด่าน Hillside
อันนี้เป็นศึกเดือนดวดระหว่างแมวกับหมา
เดือนดวดด้วยนะ
ดวล
กดไปก่อนเลยลองลองกดที่อัพดูนะคะเผื่อจะ
ลองดูไหม
กดดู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 
อะไรก็สองสามไป
ก็ตอนเนี้ย
เป็นทีม
ก็ตอนเนี้ยคือจะมีทีมหนึ่งที่คนขาดเนอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคอ๋อมีการต่อยเลย
กำหนดได้ด้วยเหรอ
งั้นผมเลือกหมาแล้วกัน ผมเป็นหมา
แมวแมวอ่ะคุณแบงค์เลือก
แบงค์เลือกเอาเลยท่านแล้วแบงค์เลือกฝั่งที่ไม่วอ
เอา
แมวเสียเปรียบจังเลย
ทำไงวะเนี่ย
เอ๊มาแล้วมาเลย
คือต้องไปแย่งลูกบอลตรงกลางออกมา
รวบรวมลูกบอลที่เป็นสไป
นี่ไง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 บวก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 
ยิงไงเดี๋ยวมันก็จะยิงกันเลย
ยิง
ฮะ
โอ้
มันไม่ค่อยจะโดนเลย
นี่ไงนี่ไง
เกิดอะไรขึ้น
รู้สึกทำไมทำไมหัวเออเราไม่หัว
ลูกบอล
นี่ไง
ตรงไหน
นี่ไง
ลูกบอลอยู่ไหนวะ
ตรงกลางครับกลาง map เลยไม่ใช่
ตรงกลาง map ไหนวะ
อ๋อไม่เกี่ยวเรา
อะไรแล้ว
ไหนตรงกลาง map
ที่มันสีสี
อ๋อเห็นแล้ว
คลิกขวาเอาขวาเพื่อ drop ต้องทีละลูกเหรอ
คลิกขวาเพื่อ drop เหรออะไร
ได้ทีละสี่ครับแล้วก็
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
drop นี่คือต้องเอา drop ใส่ในตัวเอง
โอเค
ขวาเพื่อจะ drop ใส่ช่องตัวเองโอเคเราได้
โอเคเข้าใจ
อ๋อเดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวเดิมอันนี้มันฐานหมา
เว้นมีคนแย่งเรื่อย
ๆเดี๋ยวทันแมวทันแมว
ทำไมแมวแหลกจังเลย
ๆแหลกกัน
ผมก็เหมือนกัน
โอ้ยแหลกแหลก
เราต้องกดยังไงนะฮะกดคลิกขวาก
ด drop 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 โอเค
โอ้ยแหลก
เข้าใจแล้ว
แหลกมาก
ปล่อยอาหาร
แหลกเหมือนกันแหลกเหมือนกันไม่รู้ทำไมมันแหลกเหมือนกัน
ทันมันแหลกมาก
แอบแอบแอบโอ้โอ้โอ้ก็ยิงจังเลยยิงทำไมเอาแล้ว
เออ
จะไปไหนน่ะจะไปไหนยิงได้
มัน
ทำไม
มันลงไม่ได้เดี๋ยวมี
ไปแล้ว
เรียบร้อย
เออ
ไม่ยิงทำไมฮะ
ตาย
ไล่ไล่ยิงเลยดีดีดีไปไหนไปไหนไปไหน
ยิงไล่ยิงอะไรกัน
ยิงเพื่อให้ฝ่าย
ไปเก็บไม่ได้
ลูกบอลไม่มีแล้วนี่อันทำไมเก็บได้แล้ว
โอเคไปเลยค่ะ
หมดแล้วโอเค
ไหนไหน
วิธีเก็บง่ายจะตายแย่ง
แย่
แค่เดิม
เดี๋ยวบอกนี่
เร็ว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 
ได้แล้ว
นี่ไงนี่ไง
วาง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 
ยิงนะยิงนะ
เอ
ยิงแล้วละนี่ไง
ดูมันดูมัน
ไปแยกจากฐานก็ได้ใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง
แหลกกันเลยวะ
ไปแยกไล่มานี่เอามานี่
นี่ไง
ดู
นี่ไง
โดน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 
ไม่โดนคืออะไรเนี่ย
มามามา
ดูคะแนนเราสิครับสิบเจ็ดเนี่ยโหดปะล่ะขนาดคนน้อยกว่านะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เรียบร้อย
คือคุณนิวโจฝีมือคนเดียวผมแหลก
เวรกรรมนั่นใครอะโพเกอร์อ๋อมีคนมาเข้ามาเหรออีกคนหนึ่งอ๋อคนแจมได้
โอ้
ได้ได้
ใช่
โทษที
ก็ดีแล้วจะได้เข้าไปช่วยกัน
เพราะว่า ผมไม่ได้ผมไม่ได้ปรับเฟนมันก็เลยคนมาแจมได้
ก็ดีแล้วจะได้ไม่เป็นการลุ้นกัน
ไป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 
ยิงไม่โดนไหม
ยิงไม่โดนสิครับ
อะไรวะจ้างมันไม่ยิงก็ได้วะ
ไปไหนแล้วลูกบอลอยู่ไหนผมหาไม่เจอ
ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางอะค่ะที่เป็นสีสีอะค่ะ
แต่ผมผมลงทางมาอยู่ด้านหลังโอ้
เวรกรรม
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ลงทางเหมือนลงทางมาอยู่ด้านหลังเหมือน
ทางเสียเวลาหลงเธอนี่ทำไงดี
ไปท่าน
เย้
ไปท่านไม่ให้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 
ไปไหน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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาพังเลย
เอาไปวางก่อนเฮ้ย
แบงกาโบไม่ให้
ไม่อะไร
ยิงรั
นบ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 วาง
เดี๋ยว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 หมุนหมุนหัว
ไปแล้ว
โอเค
ไปแล้ว
ไป
เออเรียบร้อย
สองเลยเหรอ
ยิงไม่โดน
เราแยกอย่างตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอะไรผมจะเอาทำไมผมจะเอาทำไมจะไม่เอาทำไม
ลูกบอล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 
ไม่ไม่
บอลลูกบอล drop ลูกบอล drop ลูกบอล drop ลูกบอล drop
ไม่โดนไม่โดนเลยไปแล้ว
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไป
ไม่โดนเลยวางเลย
โอ้โห
นี่ไงอะไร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 
เนียน
นี่ไงเดี๋ยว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 อะไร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 ยิงไล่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 
ไม่โดนจริงนะ
ยิงไล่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 
แล้วก็แยกคืนนะแล้วก็
ยิงไล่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 
ไม่โดนเลย
ยิงไล่ยิงไล่ยิงไล่
ไม่โดนไม่โดนความแม่นไม่มีเลย
ยิงไล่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 
นั่นมีใครมาเนียนกันเนี่ย
ระเบิดพอ
เ
เงียบ
ยิงไม่โดน
วางไม่ลงอีกแล้วหมาไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องตามผมคุณครูแต่ตามผมเลย
นี่ไงเรียบร้อย
โหดร้าย
ยึดมายึดมาโอเค
โอ้
เดี๋ยวเราจะทำเนี่ยยึดยึดเออ
เก็บเก็บโอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
แมวดีสุดนะครับผม
แมวดีที่สุดเลยนะ
เบสมันตัดกันไปตัดกันมา
ล็อกไว้เหรอ
คุณครูนี่สายฆ่าดีกว่า
เอ
สายฆ่าฆ่าอย่างเดียวใครมาขโมยฆ่า
ของมาด้วยสิท่านโน่
พอจะไปแย่งมุ้มันแหลกไอ้ท่านงานยาว
ทำไม
โอเค
ย้าย
แมวอ่ะ
สลับทีมสลับทีม
ตอนนี้
มันสลับไปเรื่อยเอาสลับไปใช่ไหมอ๋อไปแล้วโอเค
แล้วมีกันอยู่สองคน
นี่ไงนี่ไงไปให้ไป
ผมเทพนะชนะตลอดเวลา
ไป
โอเคได้
โอ้ยแหลก
เอามา
แหลกมากแหลกมาลมเลย
นี่ไงนี่ไง
ได้แล้วมา
เออ
ได้แล้ว
อ่า
มีใครป้องกันฐานไหมเนี่ย
มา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 แน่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 
แมวตัวนั้น
ย
แน่แน่
คุณ
ิบกินหมด
ท่าน
นิว
โอเคได้แล้ว
แบงค์ท่านแบงค์ไปไหนท่านแบงค์ท่านแบงค์บวกกับผมดีกว่า
อะไรท่านท่านอยู่ทีมผมไม่ใช่เหรอ
นี่ไง เอานี่ไงเอาอยู่ทีมทีมกันนะ
เออ
อ่า
ท่านจะหาผมทำไมเนี่ย
เอาบวกบวกบวกขายว่าขายว่าไปเหรอ
เวรกรรมจริง
ไปเหรออ๋อ
เก็บไว้ลงโอเค
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงพี่เกสมาดิมาดิ
โอ้ย
เดี๋ยวแมวก็ยังมากกว่าอีกเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไม่งั้นไปแย่งเลย
ก็ไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงขนาดยืนบวก
เออ
มันไส้
ใกล้ยังไม่รู้สึกตัวเลย
มานี่ยึดยึดยึด
ไปแล้วไป
เออ
เรียบร้อยไปแล้วเพนเลย
แล้วไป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 แล้ว
เดี๋ยวพวกโหด
โอ้ดูยิงดูยิงดูยิง ไม่อยู่แล้วได้แล้วได้แล้วมาแล้วตุ๊ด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 ลงไปนั่นแหละ
เออ เออ
ยิงยิงยิง
เหนื่อย
ดีมาก
ยิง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านโปเกตอะไรเดี๋ยวนะ
เหนื่อยกับความแหลก
พี่เกตพี่เกตทำอะไรพี่เกตพี่เกตทำอะไรทำอะไรพี่
ท่านมาเนียนมากเดี๋ยว
ไม่ได้ทำอะไร
เกตทำอะไร
ยิงไม่โดนเลย
เลยรอพี่เฉย
นี่ไงนี่ไงพี่เกตยิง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 
พยายามจะยิงอยู่ไม่มันยิงไม่โดนเลยมันเอาไว้
ยิงยิงยิงพี่เกตโปเหรอโปเหรอเอาของเอา
มันแหลก โอ้ยแบบ
ยึดมา
ของเอาของเอาของเอาของ
ยึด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 
ไอแบบนี้มัน
เอาของเอาของ
ยึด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 
ขนาดตั้นไป
เออ
ได้แล้วไปแล้ว
ขนาดผมไม่ได้ใส่เฟนโอลีเฟนไว้นะเนี่ยคนมันแหลกจนไม่เข้ามาในห้องกันเลย
เออ มาตัวลงไป
เออ
เก็บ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 หมดเก็บหมด
เฮ้ยใคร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 
เลโอนาร์โดบ้าง
นี่ไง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 นี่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 
มาแล้วยุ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 ไม่โดนมันโดนมันจะไม่โดน
เออ เออ
ทำไมมันถึงไม่
เออ
เน้นโดแล้วไม่เน้น
โดน
เหนื่อย
ไม่เน้นขาย
ยิงไม่โดนยิงโดนแล้ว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 
ไม่เน้นขายเลยนะ ไม่เน้น
โอ้ยอย่า
โดนโดน
ขายอะ
อย่าอย่า
โดนโดน
ไม่เน้นขายอะ
ตายตายตาย
ไม่เน้นขายอะฮะ
เหนื่อย ตะ
เนี่ย
ฮะ
ตะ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 
แล้วก็ยึดคืนแล้วก็จากไป
โอเคเป็นวิธีใหม่ก็ได้วะ
อ้าย
ไม่ทันแล้ว
เนี่ย
นี่ไงเอาเอาลูกบอลเอาลูกบอลเอาลูกบอล
ยา
เอ้ย
ยิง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 
ยิบ
หมด
โอ้ย
โอ้โห
ตุยตุย
เวลา โอ้ย
รู้วิธีเล่นหมดแล้วไงเสียใจ
แม่งเอ้ย
ใช่โดย
ยิงกันไม่โดนจริงๆอ่ะ
ไม่มีใครฆ่าใคร
ดีรู้วิธีเล่นนะเพราะผมอยู่ฝั่งนี้ต่างหาก
อะไร
เออผมแย่งอย่างเดียวเลย
เย
ยิงไม่โดนใคร
โหด้ร้ายตัวร้ายกลับมาเดี๋ยวนี้
มาต่อไปใคร
เย
ใครเนี่ย
โอเคท่านเกตกลับ
้
ใครอยู่ไหนเนี่ย
มา
เราอยู่กับโซละเราอยู่กับ
เดี๋ยว
ชิบหายแล้ว
คุณนิว
เกดเป็นหมา
โอ้ มันแหลกเกิน
ผมก็เป็นหมา
เป็นแมว
โอ้
โอ้ยไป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 
นี่ไงท่านท่านท่านจะเอากับผมเหรอจะเอากับผมเหรอฮะ
โอ้ยเอาท่านจะเอาอะ
ไปเหรอไปเหรอไปเหรอ
อะไรด้วยนะ
โอ้ ย
เราแล้วไปวางก่อน
โอ้ ย แต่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 ปลาก็ไม่โดนไอ้ชิบหาย
ให้มันลงดิท่าน เฮ
แหลก้ แหลกเกิด
ชีวิต ได้แล้ว
โอ้ย
โหดได้กันเยอะเยอะ
มา
แหลกชิบหาย
ขอขอขอเถอะ
เก็บเก็บ
นี่ไง
ขอเถอะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออ
ได้แล้ว
นี่ไง
เย่
อย่าใครก็ได้ไปสายฆ่าที
เริ่มมาแย่งกันแล้ว สายฆ่ายังไงยิงไม่โดน
ไม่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  นี่ไงเก็บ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 
เออ
โอ้
โอเค
กัน
โอ้
ไป
ย
ได้แล้ว
แล้วไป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 แล้ว
โอ้ ย
นี่ไงวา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 ง
สวัสดีครับ
นี่ไงนี่ไงไปไปไปไหนไปไหนไป
มาแล้ว
สวัสดีครับ
ไหนไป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 ไหน
ไม่สนหรอกเก็บ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ผมมีเรื่องอยากจะถาม
ปั๊บเรียบร้อยยิบยิบ
นี่ไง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 
เออไปแล้ว นบนบนบ
เออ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 ไล่ตามไล่ตามไล่ตาม
โอ้ย โอ้ย
ได้มาแล้ว
ขีปนาวุธนี่ไงนี่ไง
ตามไป
เออ
นี่ไง
ถึงนี่เลยนี่ยิง
โอ้ยปากก็ไม่เข้าโอ้ย
อะไรบัวแงโมใครให้ใครให้ใครให้
ไปแล้ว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 โอ้โหโอ้โหไล่ยิงระดมระดมยิงโอ้ย
ใครให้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 เอ๊ะ จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนคิดว่าจะรอดนะ
โอ้ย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 เครื่องพังเลยเว้ย
ทิ้งเลยมันไส้
เอ้ยโหดร้าย
อย่ามาเนียนอย่ามาเนียนขอร้อง
เหนื่อย
เดี๋ยวเรากลับไปก่อน
โอ้ย แหลกอยู่คนเดียว
โอเค
จะเล่นต่อไม่อะไร
โอ้ยอย่า
ไปมามาทำไมนั่นมาทำไม
มาโดนจะรออะไร
เอา
ตาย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 
โอ้ย
ไปไหนไปไหนไปไหน
กลับฐานดีครับกลับฐานดีครับ
กลับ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 
เอาคืนมา
มันโดนลุมหมายได้ทำไง
แหลกมา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหโอ้โห
อะไรมาใครมาใครมา
นี่ไงนี่ไง
มาตลอดเลย
นี่ไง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 เอาพี่เกณฑ์ฆ่าผมตายคืออะไร
โอ้ยเกือบชนะนะเชียว
เออโอ้
ย
โอ้ยสามสี่
ขโมยมาอีกชิ้นหนึ่งนี่คือชนะเลยนะ
เสียใจ
เหนื่อย
โอเคได้ว่าเป็นทีมเป็นทีมเยอะมาก
แมว
ด็อกชนะแล้ว
ชนะบ้างเราชนะบ้างเถอะ
อ้าวท่านแบงค์อยู่กันสองคน
เวรกรรมแล้วไง
อาจจะเป็นหมาที่เทพอาจจะแย่ง
ไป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 
เดี๋ยวเกตยิงให้เกตชอบยิง
เชิญเลย
โอ้ย
ผมโดเอง
แมวมาได้แมว
แมว
ปักอยู่ยุ่งอะไรไป
นี่ท่านแบงค์ไปไหนไปไหนไปไหนท่าน
ไปแล้ว
ไปไหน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 ท่านไปไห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 น
ตายจะตาย
น้อยไปไหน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 ท่านแบงค์ไปไหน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 ท่านแบงค์ไปไหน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 เออ
มาตายตรงฐานด้วย อะไร
ใช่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 ท่านท่าน
ยุ่งอะไรเนี่ยท่านมายุ่งโอ้ท่านมา
ไปแล้ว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 
เมียโดนอะไร
ไม่เกรงใจกันเลยนะนี่
ไอ้ไม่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 เกรงใจท่านเกรงใจท่านทำไมท่านเป็นใคร
เกรงใจกันหน่อย
โอ้ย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 ลูกบอลล่วงลูกบอลล่วง
ทำอะไรเกรงใจกันด้วย ไม่มีเหลือเลยเลยแมว
โอ้ย
แมว
โอ้ย
ท่านเกตอะไรเนี่ย มายุ่งอะไรแล้วมันไม่โดนเลยข้างในนี้
ดีไม่ท่านต้องเก็บลูกก่อนถึงจะได้
สวัสดีครับ
เออ
ยิงไม่โด
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโกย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 แล้ว
โดสามโดสี่
โอ้คือไม่ได้ไม่ได้ไปแย่งเขาเลยเนี่ยโดนโดอย่างเดียว
โดนเลย
นี่ไงเก็บ
เย็นนะพวกนาย
อันโตล่าไปแย่งเขามามั่ง
นี่ไงนี่ไง
ยี่สิบแล้ว
นี่ไงนี่ไง
นี่
นี่ไง
ทำไมพอผมอยู่ทีมเดียวหมด
นี่ไงนี่ไง
นบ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 น
นี่ไงนี่ไง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เบรฟ
เรา
ไปแล้วเบนไปแล้วเบน
ดูดิเอามาที่ไรก็โดนเยอะโดนแย่งเลย
โอ้ย
อาวิท้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยาวไปยาวไปจะได้รู้ว่าทีมน้อยมันเป็นไงโคตรยาก
ไปไหน
ไปแล้ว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 โชคดีนะโชคดีโชคดีโชคดี
มันมีคนมันมีคนรอดักเอาคืนอยู่ตรงนี้
ดูดิโอ้โห
ชนะแล้วเว้ย
เออตาสุดท้ายพอดี
โอเค
ดูทาง
เดอะเบส
ทางไม่เจอ
พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ทั้ง ห้า ช่องด้วยนะคะ แก๊ง แปดสิบเก้า บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย